ลาวเร่งดึงดูดการลงทุนจากยูนนานต้องการโครงสร้างพื้นฐานดันการเติบโต ลาวกำลังเร่งรัดความพยายามในการดึงดูดการลงทุนจากมณฑลยูนนานของจีน เพื่อเสริมสร้างการค้าการขนส่งและความร่วมมือทางเศรษฐกิจในวงกว้าง ลาวมองว่าสิ่งที่ลาวต้องการคือโครงสร้างพื้นฐานเพื่อขับเคลื่อนการเติบโต การพัฒนาที่สำคัญคือระเบียงเศรษฐกิจลาวจีน ซึ่งพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานหลักเช่นทางรถไฟลาวจีน ทางด่วนเวียงจันทน์วังเวียง และชายแดนที่ได้รับการปรับปรุง ทำให้ลดเวลาเดินทางและต้นทุนโลจิสติกส์ และเปิดโอกาสใหม่สำหรับการค้าและการท่องเที่ยว ลาวเรียกร้องให้มีการลงทุนในหลวงน้ำทา หัวพัน สุวรรณเขต และหลวงพระบาง ครอบคลุมเขตเศรษฐกิจพิเศษ เกษตรกรรม ปศุสัตว์ การแปรรูปเกษตร พลังงานหมุนเวียน และการท่องเที่ยว บริษัทจากยูนนานได้ลงทุนในโครงการสำคัญแล้ว เช่น ส่วนต่างๆของทางด่วนลาวจีน รวมถึงการทำเหมือง เกษตรกรรม และบริการในภาคเหนือ ผลของโครงสร้างพื้นฐานในลาว เช่น เส้นทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีน ได้เปลี่ยนรูปแบบการขนส่งสินค้าให้เร็วขึ้น เชื่อถือได้ และประหยัดต้นทุน ช่วยกระตุ้นการค้าและการท่องเที่ยว การค้าระหว่างลาวกับจีนยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีมูลค่าถึง 267,000 ล้านบาทเมื่อปี 67 โดยจีนเป็นจุดหมายปลายทางการส่งออกอันดับหนึ่ง และเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของลาว ด้วยมูลค่า 585,000 ล้านบาท จุดแข็งที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันก็คือ จีนให้เงินทุน ให้ประสบการณ์ และการเข้าถึงตลาดใหญ่ ขณะที่ลาวมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เสถียรภาพทางการเมืองและสังคม